Yo what's up สวัสดีค่ะ พวกเราเย้ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
เอเชีย
Asiatique เย้ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภานะคะ ช่วงนี้เราก็ยังเหงากับโควิดอยู่นะ แต่ว่ามีเพื่อนใหม่เข้าวงการ Surf สเก็ต ซึ่งตอนนี้เพื่อนเล่นได้แล้ว ถามว่าเราเล่นได้ยังยังนะคะ
กำลังมากำลังมา
ใช่ นี่หลีเองนะคะ นี่ก็ชายบ้าเปล่า แล้วก็
มุกค่ะ
มุก
จูนค่ะ
จูน
คืออะไรวะ
ไม่
ไหม
ไหมค่ะ
ไหม
ไหม
โมค่ะ
โม อ่า มิกกี้นะคะ นี่ก็คือชาวเราวันนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์ นายใช้อะไรวันเนี้ย
บอร์ดนก Decathlon
บอร์ดนก Decathlon เล่นง่ายใช่ไหม
เจ้าของต้อง present ค่ะ
อันนี้ต้องให้เจ้าของ present นะ
เจ้าของอีนี่เบื่อแล้วอันบอร์ดอันนี้ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่คุยแล้ว
ตัวเดิมไม่ไม่คุยไม่คุยแล้ว
อันนี้
อันนี้ของเขาเอาไม้นี่อะไร
Geely บอร์ดจีนอีกสังกัดหนึ่งเพราะเราเบื่อ Shaka แล้วนะคะ วันนี้ก็มี
ทำไมทำไมจีนไม่ดียังไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ดีหมายความว่าอีนี่บ่อยแล้ว
เขาบอกว่า
อีเนี่ยบ่อยแล้ว
เขาบอกว่าพระเจ้าอ่ะสร้างโลกที่เหลือคนจีนสร้างนะเว้ย
เออเนี่ยของฉันเนี่ยเป็นคนจีนที่ made in Thailand โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเอเชียทีเขาเล่นกันอะไรยังไงเนาะ มาดูแผนที่กันนะคะ จุดที่เขาเล่นสเก็ตกันนะคะ ก็ให้สังเกตชิงช้าสวรรค์ค่ะลานตรงนี้ ถึงแล้วลานสเก็ต ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงาม มีร้านอาหารนะคะ ซื้อง่ายกินง่ายเอาไว้ฝากท้อง เครื่องดื่มเครปบาร์บีคิว เพื่อนนะคะ มาหัดวันแรก เล่นสเก็ตคืออะไร เราก็มาใช้แผ่นชาวบ้านเขาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาพร้อมกับบอร์ด Decathlon นะคะ OXELO ยืนได้แค่นี้นะคะ
feel เป็นไงบ้าง
feel เป็นไงหรอ ก็คือ
ถ้าเทียบกับที่เคยเล่นมา
เฮ้ย อันนี้เล่นง่ายว่ะ รู้สึกแบบไม่ไม่งอกแงก เออ ยืนแล้วรู้สึกมั่นคง
bushing เดียวกับที่เราเล่นเลยชากะ
เหรอ อ๋อ Shaka S สาม
แต่ว่า
นะ
ใช่ไอยางอ่ะ มันไม่เหมือนกัน ลูกยางขนาดอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันบางอันแข็งบางอันนิ่มแล้วแต่อันเนี้ยมันก็จะแข็งกว่าอันอื่นนิดนึง แล้วก็
อืม
ถูก ตัวเนี้ยจริงๆใน Decathlon ที่ขายกันอยู่อ่ะ สามพันสามพันห้าแต่ตอนเนี้ยมันหาไม่ได้แล้ว
อ่า
แล้วก็ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ที่เราเห็นตรงเนี้ยมันก็เป็น
ที่
grip tape เหมือนกัน
อ๋อ
มันคือกระดาษทรายเหมือนกันมันไม่ใช่ไม้เปล่าแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นยาง
อืม
ตัวเนี้ยเขาจะออกแบบมาให้เหมือนกับแผ่น Surf ในทะเลจริงที่สุด คือเท้ามันจะมียาง
อืม นี่เขาให้สปอนเซอร์มาปะเนี่ย เนี่ย
เข้าได้นะฮะ
เอ้ย ตอนนี้นะคะหลีอยู่กับเป้นะคะ ซึ่งเป้มากับเพื่อนแบบเยอะมากหลายคนมากๆเลย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยใช้บอร์ดหลายยี่ห้อมาก เดี๋ยวเราจะมาดูบอร์ดของเป้กัน
ครับ Sunova Fish Pro ยี่สิบเก้า นิ้ว เอาจริงนะไม่เคยลองเล่นก่อน ชอบเพราะว่ามันสวย มันเป็นความคลาสสิกของไม้ครับ แต่พอลองเล่นแล้วรู้สึกว่า truck มัน truck มันไวแล้วคือมันไม่มีมันไม่มีสปริง ทีเนี้ยเวลาเล่นอ่ะคือมันมันค่อนข้างมือใหม่เล่นง่าย ผู้หญิงเล่นง่ายเลยแหละ ผู้หญิงค่อนข้างชอบครับ แล้วก็ balance ตัวแค่ซ้ายขวาแค่นั้นเอง เล่นง่ายมันสวยแค่นั้นเอง
แล้วซื้อมาตอนราคาถูกมากด้วย
ถามว่าครับหมื่นต้นๆผมจำไม่ได้จำราคาเน็ตไม่ได้ ได้หนึ่งมกราปีนี้พอดีเลย ก็คือซื้อก่อนเล่นก่อน
พี่อาร์ต
ครับ
จริง
อันนี้คือชื่อแฟน <laughs> ก็ซื้อมาเพราะว่าลองของเป้เนี่ยนะแบบชอบระบบ truck มันที่แบบไม่ต้องบำรุงรักษามันแบบไม่มีสปริง ไม่มีลูกปงลูกปืนอะไรเงี้ย ก็เลยชอบอะไรเงี้ย feeling ของมัน
ค่ะ ตอนนี้หลีอยู่กับแอมนะคะ แอมมาพร้อมกับ Smoothstar
ค่ะ
อันนี้ Smoothstar รุ่นอะไรคะแอม
รุ่นเออดีอะไรนะ <laughs> ชอบเรียกจอห์นนี่เดฟโจแอนดีนะ
อ๋อ
smooth ก็คือกว่าจะตัดสินใจซื้อก็คือลองลองมาหลายตัวเหมือนกันกว่าจะกว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาทุกรุ่นทั้ง Yow ทั้ง Sunova Smoothstar แต่ว่าชอบ feel Smoothstar มากที่สุด มัน smooth
อ๋อ ตัวนี้ยาวกี่นิ้วนะคะ
สามสิบสองจุดห้า
เป็นผู้หญิงตัวเล็กมากเลยสูงเท่าไหร่นะคะ
ใช่ร้อยห้าสิบแปดอันเนี้ย
จริง
wheelbase สั้นก็คือแผ่นใหญ่แต่ว่า wheelbase อะค่ะไม่ยาว ก็เลยโอเค แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าแผ่นใหญ่นิดนึงแต่ว่าฝึกเล่นไปเดี๋ยวก็ชินอะไรอย่างเงี้ย
ของคุณพี่จูเนียร์นะคะ
ครับ
ก็มากับบอร์ด
Sunova ครับ Speed ครับเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อ่ะ
ก็ตัวนี้จะเล่นง่ายกว่า Fish Pro ของเป้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะยาวกว่า Wheelbase ก็จะยาวกว่า เวลาเล่นมันก็จะมั่นคงกว่า
ตอนนี้หลีอยู่กับฝ้ายนะคะ
เป็นบล็อกเกอร์ค่ะอ้อเพจชื่อรีวิวอะไรวะค่ะ
ฝ้ายนะจะมารีวิวบอร์ด
ตัวนี้รุ่นเอ่อ Ghost Pyzel ค่ะ มันยาวประมาณ สามสิบสามจุดห้า นิ้ว
โห ตัวเล็กนะ
เออ
แต่ว่าใช้บอร์ดยาวมาก
ใช่ใช่ใช่ คือตอนแรกตัวแรกจริงๆอ่ะที่เคยมีก็คือเพนนีแล้วเพนนีมันแบบ ยี่สิบเก้า นิ้ว แล้วก็ลองเล่นอ่ะ แล้วก็แบบตอนนั้นชอบมาก เพราะว่าด้วยความที่ชอบสี ก็เลยแบบโอ๊ยชอบมากปลื้ม แต่พอเล่นไปเล่นมาได้ได้ไปลองตัวยาวของคนอื่นนะคะ ด้วยความกว้างอ่ะ มันเหมือนแบบเวลายืนนะมัน balance ดีกว่า
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่ามั่นคงกว่า แล้วก็แบบเวลาเล่นมันมันให้ feel ที่ smooth มาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะล้ม ถ้าเป็นแบบเพนนีมันจะโยกเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันมันแบบจะล้มตลอด ก็เลยแบบโอเคเก็บเพนนีไว้ที่บ้านแล้วก็ซื้อใหม่
ตอนนี้เราก็อยู่กับใหม่ผู้เป็นเจ้าของบอร์ด Geely เป็นยังไงบ้างคะ บอร์ด
อ่า Geele มันเป็นบอร์ดที่แบบว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นมันราคาไม่แพง การเริ่มต้นกับตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ให้เรารู้ก่อนว่าเราชอบไหมแล้วเราค่อยๆขยับบอร์ดไป แล้วถ้า feel การเล่นอ่ะ มันก็จะอาจจะต้องโมนิดนึงโดยการเสริมแผ่น truck เพราะว่าถ้าเราไม่เสริมเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยอันนี้คือแผ่นแผ่นรอง truck เป็นยาง
อ๋อ หนาขึ้นมา
อ่าฮะใช่ครับมันเพราะว่ามันมามันจะมาแค่แผ่นเดียว แล้วเราก็ต้องมาเสริมเพื่อที่ว่าล้อเนี่ยเวลาเราโยกอ่ะมันไม่ขูดกับแผ่นบอร์ด
อ่า
อ่าฮะเนี่ยอันนี้คือรอยที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสริมแล้วมันจะขูดกับแผ่นบอร์ด
กินบอร์ด
ใช่มันจะกินบอร์ดถ้าเสริมไปอ่ะเราจะได้โยกและวงเลี้ยวเราได้แคบลง ใช่เราก็เลยต้องเสริมเสริมเข้าไปแล้ว
แล้วเวลาเล่นนะคะ feel เป็นไงบ้าง
คือ feel มันก็จะดีขึ้นมันจะได้มันจะโยกโยกได้ ได้ลื่นขึ้น แต่ถ้าจะให้ลื่นขึ้นอีกเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัว bushing คือตัวนี้ตัวลูกยางแต่ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้เป็นตัวเดิม ข้างหน้าเป็นสปริงถ้าเราอยากให้แบบว่าโยกได้เยอะขึ้นกว่านี้นิดนึงเราก็คลายตัวนี้เพื่อที่จะคลายสปริง ให้สปริงมันอ่อนตัวลงเราได้คลายได้ เราก็คลายไปนิดนึง แล้วมันก็จะโยกได้ดีขึ้น เราต้องปรับปรับตาม feel ที่เราเล่นแล้วก็ค่อยๆปรับไปแล้วก็ลองเล่นไปด้วย ครับผม ต้องค่อยๆเลี้ยงครับฝึก balance ตัวเอง
ที่นี่นะคะ มีลานจอดรถ ห้องน้ำห้องท่านะคะ สะอาดมีแม่บ้านดูแล ได้เวลากินค่ะ กะเพราหมูสับไข่ดาวห้าสิบบาทนะคะ สั่งไปแล้วเรียบร้อย ร้านนี้ผัดไทยสูตรไม่อ้วนไม่ใช้น้ำมันผัดดีต่อสุขภาพนะคะ เอ๊กะเพราหมูสับได้แล้ว ขอบคุณค่ะ น่ากิน ได้อาหารแล้วก็มาต่อที่เครื่องดื่มนะคะ มาแล้วนมสดคาราเมล ขอบคุณค่ะ คาเฟ่ไบโพล่านะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย